สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้ก็คือจะดูแบบง่ายๆค่ะ เราจะใช้เป็นไพ่ไพ่ทาโร่ชุดนี้ดู จะมีทั้งหมดห้ากองนะคะ มีทั้งหมดห้ากอง เราจะดูในหัวข้อที่ว่าระหว่างคุณ ระหว่างคุณกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เออ ระหว่างคุณกับอีกฝ่าย ระหว่างตัวคุณกับคู่แข่งทางความรักเนี่ย เออ คนคนนั้นน่ะ เขาชอบใครมากกว่ากัน ระหว่างคุณกับคู่แข่งทางความรักก็จะใช้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดห้ากองค่ะ เอจะนับหนึ่งถึงสิบให้เลือกมานะคะ หนึ่งหมายเลขค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายทายทักออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกด้าน เรามาเริ่มที่ทีมที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งตัวคุณนะคะ ใบที่สองนะคะ ตัวคู่แข่งค่ะ ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขามองว่าคุณน่ะเป็นนางฟ้า ส่วนคู่แข่งทางความรักของคุณ เขามองว่าเป็นคน เนี่ย เนี่ยระหว่างนางฟ้า กับ คนทรยศหักหลัง คนที่ถือดาบ แต่ว่าหัวข้อนี้มันจะดูแค่ว่าระหว่างคุณกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาชอบใครมากกว่ากัน ระหว่างตัวคุณกับอีกฝ่ายหนึ่ง เขาชอบใครมากกว่ากัน สำหรับไพ่ชุดนี้บอกได้เลยว่า เขาคนนั้นชอบคุณมากกว่าค่ะ ชอบมากกว่า คุณเป็น คุณเป็นเหมือนนางฟ้านะ คุณเป็นเหมือนนางฟ้า แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นคนเจ้าเล่ห์โกหกเก่ง เชื่อใจไม่ได้ แต่คุณเนี่ยเป็นคนดีเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ลงมาเกิด ทีนี้เรามาดูทีมที่สองนะคะ เรามาดูทีมที่สองเลยนะคะ ทีมที่สองใบจะใช้แค่สองใบนะคะ ใบที่หนึ่งก็คือคุณ ใบที่สองก็คือคู่แข่งทางความรัก เรามาดูทีมที่สองกันเลยนะคะ เป็นผู้หญิงนั่งสมาธิค่ะ เป็นพ่อค้าค่ะ สำหรับทีมที่สอง สำหรับทีมที่สองนี้ เพศตรงข้าม สำหรับทีมที่สองนะ สำหรับทีมที่สองเนี่ย เพศตรงข้าม เขาชอบ คนนั้นมากกว่าคุณ เพราะคนนี้เขาคุยเก่ง คุยสนุก ยิ้มแย้มแจ่มใส คุยเก่ง คุยสนุก แต่คุณน่ะเป็นคนแปลกๆ คุณเป็นคนแปลกๆ เออ เป็นคน คุณเป็นคนที่เข้าถึงได้ยาก เป็นคนแปลก เป็นคนลึกลับในสายตาเขานะคะ ทีนี้เรามาดูทีมที่สามนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสองใบนะคะ ใบแรกแทนตัวคุณ ใบที่สองแทนคู่แข่งทางความรัก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พนักงานออฟฟิศ ผู้หญิงที่ไปสังสรรค์กับเพื่อน สามไม้กับสาม สามไม้กับสามถ้วย เขาชอบคุณน้อยกว่าอีกฝ่ายแน่นอน ในสายตาเขาอะ ในสายตาเขาคุณเป็น working woman คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณทำงานเก่ง คุณเป็น เอ่อ คนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วเขาสบายใจกว่า <laughs> เหมือนเขาคุยกับคุณ เหมือนเขาคุย เขาคุยกับคุณเนี่ย เขาไม่สามารถเปิดเผยจิตใจได้เต็มที่ แต่เขาคุยกับอีกคนนึงเนี่ย เขาสามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้ สามารถตดต่อหน้าได้หรือพูดหยาบคายได้ สามารถพูดหยาบคายได้หรือ เออกล้าตดต่อหน้าผู้หญิงคนนั้น คือเขามองว่าคุณเนี่ยแบบ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นผู้หญิงเก่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามองเหมือนแบบ เออเป็นเพื่อนสนิท เป็นคน เป็นคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขมากกว่า เออ มาดูทีมที่สี่นะคะ คลิปนี้ คลิปนี้คงสั้นๆนะคะ คงไม่ได้นานมาก มาดูทีมที่สี่กันค่ะ เราจะใช้สองใบนะคะ ใช้สองใบเท่านั้น ใบที่หนึ่งแทนตัวคุณ ใบที่สองแทนคู่แข่งทางความรัก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ เก้าถ้วยค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ เก้าดาบ เก้า เมื่อกี้ได้สามไม้ แล้วก็สามถ้วย กองเมื่อกี้นะ ได้สามไม้ สามถ้วย อันนี้ได้เก้าถ้วยกับเก้าดาบนะคะ ให้ดู คุณไม่ต้องคิดมากเลย กองนี้ เขาไม่ได้ชอบอีกฝ่ายหนึ่งเลย เผลอๆเกลียดด้วย เขาชอบคุณมากกว่า เขาชอบคุณมากกว่าแน่นอน กับอีกฝ่ายนึงอ่ะ เขาไม่ได้ชอบเลย เขาเกลียดด้วย บอกได้เลย เขาไม่ได้ชอบ เขาเกลียดด้วย เขาชอบคุณมากกว่าเยอะเลย เห็นไหมผู้ชายคนเนี้ย เขาดีใจที่ว่ามีสาวสวยมาซื้อของในร้านเขาอ่ะ คือเขาดีใจที่เขาได้รู้จักกับคุณ คุณเป็นคนน่าสนใจ แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ย คือเหมือนเขาไม่อยากเจอหน้า ไม่อยากจะมองหน้า อืม เรามาดูกองสุดท้ายกันนะคะ เรามาดูกองสุดท้ายกันค่ะ ใช้แค่สองใบค่ะ ใบที่หนึ่งคือตัวคุณ ใบที่สองคือคู่แข่งทางความรัก เจ้าหญิง เจ้าหญิงถ้วย เก้าเหรียญ เอ๋มองว่าเขาชอบฝ่ายนั้นมากกว่านะ เพราะว่ามัน มันเป็นเก้าเหรียญอะ perfect มีทุกอย่าง เก้าเหรียญเนี่ยเป็นผู้หญิง perfect นะ มีพร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่มีผัวด้วย เขาชอบฝ่ายนั้นมากกว่าคุณแน่นอน เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแบบ เหมือนแบบ ลุ่มหลงคลั่งไคล้อะไรเขามากเกินไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะสบายๆอ่ะเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมาลุ่มหลงมามาลุ่มหลงมาวุ่นวายมาอะไรกับเขามากเกินไป ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาสบายๆนอนนั่งนั่งนอนนอนจิบกาแฟเลี้ยงแมวดูแมววิเชียรมาศไล่จับหนูหลิง ดูแมววิเชียรมาศมันไล่จับหนูหลิงแล้วก็อยู่กับสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะเป็นอารมณ์แบบประมาณแบบ คือเอ๋มองว่าเขาชอบ เขาชอบคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจมากกว่านะ อืม แต่คนเนี้ยดูเหมือนหน้าเขาไม่มีความสุขเลยนะ เห็นแบบหน้าเขาโศกมากเลยอะ แต่คนเนี้ยเขาสบายสบาย เออ ประมาณว่ามึงไม่ชอบกูก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ย กูอยู่กับแมวก็ได้ ขอแค่มีเงิน ขอแค่มีเงินกูอยู่ได้ อะไรประมาณเนี้ย เออ เหมือนกับว่า เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีความสุขในชีวิต คุณมาลุ่มหลง มาหลง มาลุ่ม มาลุ่มหลง มารัก มาคลั่งไคล้เขามากจนมันทำให้เขาอึดอัด แล้วเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ดูจะ ดูจะแบบ เอ่อ ดูจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่า และที่สำคัญอีกฝ่ายหนึ่งมีตังค์ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กรุณาแอดไลน์มาค่ะ